มงคลที่ 18 ทำงานไม่มีโทษ มงคลชีวิต 38 ประการ ฉบับทางก้าวหน้า โรงงานที่ดีมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่เพียงเพราะผลิตผลงานได้มากเท่านั้น แต่จะต้องผลิตผลงานที่มีคุณภาพและเป็นประโยชน์ด้วย เช่นกัน คนเราจะเจริญ ก้าวหน้า ทำประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นได้ ไม่ใช่เพียงเพราะทำงานได้มากเท่านั้น แต่จะต้องเลือกทำเฉพาะงานที่ไม่มีโทษด้วย งานไม่มีโทษคืออะไร งานไม่มีโทษหมายถึง งานที่ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เบียดเบียนใคร แต่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและผู้อื่น ความสามารถในการทำงานของคนมีอยู่สองระดับ คือขั้นทำได้ กับขั้นทำดี ทำได้หมายถึงการทำงานสักแต่ให้เสร็จไป จะเกิดประโยชน์หรือไม่เพียงใดไม่ได้คำนึงถึงทำดีหมายถึง การเป็นผู้คิดให้รอบคอบถึงผลได้ผลเสียทุกแง่มุม แล้วจึงเลือกทำเฉพาะแต่ที่เป็นประโยชน์จริงๆ สิ่งใดที่ไม่เห็นว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นเพียงพอก็ไม่ทำสิ่งนั้น พูดสั้นๆก็คือถ้าทำต้องให้ดี ถ้าไม่ดีต้องไม่ทำ กล่าวอีกในหนึ่งทำได้หมายถึงทำสิ่งต่างๆได้ตามที่ตนอยากได้อยากทำ เช่นค้าขายหาผลประโยชน์เข้าตัวเป็น โดยไม่เลือกสิ่งของที่ค้าอาจขายสิ่งที่ไม่ควรขาย อย่างพวกเหล้าบุหรี่ยาบ้าเป็นต้นก็ได้ หรืออยากได้ยศอยากได้ตำแหน่งก็มุ่งมั่นช่วงชิงเอาให้ได้ ผิดถูกชั่วดีอย่างไรไม่ได้คำนึง การทำได้จึงเป็นเพียงคุณสมบัติขั้นต้นของคนทำงานเท่านั้น ถ้าจะให้ดีจริงแล้วต้องถึงขั้นทำดี คนทำดีนั้นมีคุณสมบัติในตัวถึงสองอย่าง คือนอกจากจะทำได้แล้วยังสามารถเลือกไม่ทำก็ได้ ถ้าเห็นว่าทำแล้วจะไม่ดี อย่างนี้จึงจะเก่งแท้ อาจจะเปรียบได้ว่าคนทำงานขั้นทำได้ก็เหมือนกับเด็กทารกที่เพิ่งรู้จักกิน ทำเป็นแต่เพียงหยิบอะไรใส่เข้าปาก แล้วกลืนลงท้องไป กินขั้นนี้เรียกว่ากินได้ ยังไม่ใช่คนกินเป็น ยังไม่มีความดีวิเศษอะไรนัก ถ้าพี่เลี้ยงเผลอ อาจหยิบสิ่งที่เป็นพิษ ใส่เข้าปากแล้วกลืนลงท้อง ให้ผู้ใหญ่ต้องเดือดร้อนวิ่งหาหมอก็ได้ แต่คนกินเป็นจะต้องรู้จักเลือกของกิน เห็นว่าควรกินจึงกิน ถ้าไม่ควรกินก็ไม่กิน เช่นเดียวกัน นักทำงานที่เก่งแท้ต้องถึงขั้นทำดี คือไม่ใช่สักแต่ว่าทำงานได้ แต่ต้องเห็นว่างานที่จะทำเป็นงานที่ดีควรทำจึงลงมือทำ วิธีพิจารณางานว่ามีโทษหรือไม่ ในการพิจารณางานที่ทำว่าเป็นงานมีโทษหรือไม่ ต้องไม่ถือเอาคำติชมของคนพาลมาเป็นอารมณ์ เพราะคนพาลนั้นเป็นคนมีใจขุ่นมัวเป็นปกติมีวินิจฉัยเสีย ความคิดความเห็นผิดเพี้ยนไปหมด สิ่งใดที่ถูกก็เห็นเป็นผิด ที่ผิดกลับเห็นเป็นถูก หรือเรื่องที่ดีคนพาลก็เห็นเป็นเรื่องที่ชั่ว แต่เรื่องที่ชั่วกลับเห็นเป็นเรื่องที่ดี ถือเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ ส่วนบัณฑิตนั้นเป็นคนมีความคิดเห็นถูกต้อง รู้จักผิดชอบชั่วดี รู้จักบาปบุญคุณโทษ ทั้งเป็นคนมีศีลมีสัตย์ คนประเภทนี้ใจกับปากตรงกัน เราจึงควรรับฟังคำติชมของบัณฑิตด้วยความเคารพ หลักที่บัณฑิตใช้พิจารณาว่างานมีโทษหรือไม่นั้น มีอยู่4ประการด้วยกัน แบ่งเป็นหลักทางโลก2ประการ และหลักทางธรรม2ประการ องค์ประกอบของงานไม่มีโทษ งานไม่มีโทษจะต้องมีองค์ประกอบ4ประการ ดังนี้ 1. ไม่ผิดกฎหมาย 2. ไม่ผิดประเพณี 3. ไม่ผิดศีล 4. ไม่ผิดธรรม 1. ไม่ผิดกฎหมาย กฎหมายเป็นระเบียบข้อบังคับซึ่งทุกคนต้องปฏิบัติตาม การทำผิดกฎหมายทุกอย่างจัดเป็นงานมีโทษทั้งสิ้น แม้บางอย่างจะไม่ผิดศีลธรรมข้อใดเลย เช่นการปลูกบ้านในเขตเทศบาลต้องขออนุญาตตามเทศบัญญัติ ถ้าไม่ขอผิด การทำอย่างนี้ดูเผินๆทางธรรมเหมือนไม่ผิด เพราะปลูกในที่ของเราเองและด้วยเงินทองของเรา แต่การกระทำดังกล่าวก็เป็นงานมีโทษคือมีตำหนิ และโปรดทราบด้วยว่า เมื่อใครทำงานมีโทษก็ย่อมผิดหลักธรรมอยู่นั่นเอง อย่างน้อยก็ผิดมงคล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนเป็นหนักหนาทั้งพระทั้งชาวบ้านให้เคารพต่อกฎหมายบ้านเมืองโดยเคร่งครัด ไม่เคยปรากฏในที่ใดเลยว่าพระบรมศาสดาของเราสอนพุทธศาสนิกชนให้แข็งข้อต่อกฎหมาย แม้จะเอาการประพฤติธรรมหรือความเป็นพระเป็นสงฆ์เป็นข้ออ้าง แล้วทำการดื้อแพ่ง ก็หาชอบด้วยพุทธประสงค์ไม่ ทั้งนี้แสดงให้เห็นว่าพระพุทธศาสนาต้องการให้ศาสนิกชนเป็นคนรักสงบ และให้เคารพในกฎหมาย ชาวพุทธต้องไม่ทำตัวดื้อแพ่งต่อกฎหมายบ้านเมืองไม่ว่าในกรณีใดๆ ถ้าเราพิจารณาในแง่มงคลแล้วจะเห็นได้ชัดว่าการทำผิดกฎหมายนั้นเป็นอัปมงคลแน่ เพราะเป็นการสร้างความผิดคล้องคอตัวเอง 2. ไม่ผิดประเพณี ประเพณีหมายถึงจารีตขนบธรรมเนียมของมหาชนในถิ่นหนึ่งหนึ่งหรือสังคมหนึ่ง ซึ่งแตกต่างกันมากบ้างน้อยบ้าง แต่เมื่อคนทั้งหลายเขาถือกันเป็นส่วนมากและนิยมว่าดี ก็กลายเป็นกฎของสังคมใครทำผิดประเพณี ถือว่าผิดต่อมหาชน เช่นประเพณีแต่งงาน ประเพณีต้อนรับแขก ประเพณีรับประทานอาหาร ประเพณีทำความเคารพผู้ใหญ่และอื่นๆ ซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละท้องที่จึงต้องศึกษาให้ดี เราชาวพุทธเมื่อจะเข้าไปสู่ชุมชนใด ก็ต้องถามไถ่ดูก่อนว่าเขามีประเพณีอย่างไรบ้าง อะไรที่พอจะโอนอ่อนผ่อนตามได้ ก็ทำตามเขา แต่ถ้าเห็นว่าทำไปแล้วจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อตัวเรา เสียหายแก่ภูมิธรรมและศักดิ์ศรีของชาวพุทธก็ควรงดเสีย อย่าเข้าไปเกี่ยวข้อง เช่นประเพณีไม่ให้เกียรติแก่ผู้สูงอายุ ดูถูกผู้หญิงของคนบางเหล่า ประเพณีถือฤกษ์ยาม จนแทบไม่มีโอกาสทำมาหากิน ประเพณีห้ามถ่ายอุจจาระปัสสาวะซ้ำที่ ของชาวอินเดียบางกลุ่มจนกระทั่งไม่สามารถทำส้วมใช้ได้ 3. ไม่ผิดศีล ศีลเป็นพื้นฐานของการทำความดีทุกอย่าง แม้ในไตรสิกขา ซึ่งถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาก็กล่าวไว้ว่า ศีลเป็นพื้นฐานของสมาธิ สมาธิทำให้เกิดปัญญา ปัญญาเป็นเครื่องบรรลุนิพพาน ดังนั้นผู้ที่คิดจะสร้างความดีโดยไม่นำพาในการรักษาศีลเลย จึงเป็นการคิดสร้างวิมานในอากาศ เราชาวพุทธทั้งหลายควรพิจารณาทุกครั้งก่อนทำงาน งานที่เราจะทำนั้นขัดต่อศีลห้าหรือไม่ ถ้าผิดศีลก็ไม่ควร ให้งดเว้นจากการล่วงละเมิดศีลและงดเว้นจากการสนับสนุนผู้อ้างตัวว่าเป็นผู้วิเศษแต่ไม่มีศีลด้วยเช่นกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เธอพึงพิจารณาเนืองๆว่าตัวเราเองตำหนิตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ เธอพึงพิจารณาเนืองๆว่าผู้รู้ใคร่ครวญแล้วติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ ศีลไม่ผิดธรรม ธรรมคือความถูกความดี ในการปฏิบัติงานทุกครั้งต้องคำนึงถึงข้อธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ให้ถี่ถ้วน เพราะงานบางอย่างแม้จะไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดประเพณีและไม่ผิดศีล แต่อาจผิดหลักธรรมได้ ดังเช่น การผูกโกรธคิดพยาบาท ผิดหลักกุศลกรรมบท การเกียจคร้าน ผิดหลักอิทธิบาท การเป็นนักเลงการพนันเจ้าชู้ ผิดหลักการ และอบายมุข ดังนั้นเมื่อเราทำงานไม่ว่าจะเป็นงานทางกายทางวาจาหรือทางใจก็ตาม เราต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายประเพณีศีลและธรรม จึงจะได้ชื่อว่าเป็นคนทำงานไม่มีโทษ คนบางคนมีปัญหาว่า ใจก็ต้องการทำงานไม่มีโทษ แต่ทำงานครั้งใดกว่าจะรู้ว่า งานที่ตัวทำเป็นงานมีโทษก็สายไปเสียแล้วทำไปแล้ว จึงมีปัญหาว่าทำอย่างไร เราจึงจะเป็นคนที่รู้ก่อนทำวิธีรู้ก่อนทำทางพระพุทธศาสนาสอนเรื่องการทำงานไว้ว่า นิสสมกรนังสยโย คือ ใคร่ครวญดูก่อน แล้วจึงลงมือทำดีกว่า นักทำงานสมัยนี้ก็มีคติว่า อย่าดมก่อนเห็นอย่าเซ็นก่อนอ่าน ซึ่งก็เป็นการปฏิบัติตามหลักธรรมนั่นเอง แต่การทำงานแบบนี้คนหนุ่มสาวมักจะไม่ค่อยชอบเพราะใจร้อน เวลาเสนองานให้ผู้ใหญ่พอท่านบอกว่าขอคิดดูก่อน เด็กก็มักจะขัดใจหาว่าคนแก่ขี้ขลาดทำอะไรไม่เด็ดขาด ความจริงไม่ใช่เรื่องกล้าหรือขลาดแต่เป็นเรื่องการใช้ความคิด ท่านต้องการรู้ก่อนทำไม่ใช่ทำก่อนรู้ แล้วทำอย่างไรเราจึงจะรู้ก่อนทำ ข้อสำคัญคือต้องทำใจเราให้คลายความอวดดื้อถือทิฏฐิมานะ ต้องยอมรับว่าเราไม่ใช่คนเก่งที่สุด เราไม่ใช่คนฉลาดที่สุด ยังมีผู้ที่เกิดก่อนเรารู้เห็นมามากกว่าเรา ใครลดความลำพองลงเสียได้ดังนี้ คนนั้นจะมีหวังเป็นคนรู้ก่อนทำ ถ้าปรับปรุงตัวอย่างนี้ไม่ได้ ก็ไม่มีหวัง จะต้องเป็นคนทำก่อนรู้อยู่ร่ำไป สอบตกแล้วจึงรู้ว่าเกโรงเรียนไม่ดี ตับแข็งแล้วจึงรู้ตัวว่ากินเหล้ามากไป หมดตัวแล้วจึงรู้ว่าไม่ควรเล่นการพนัน หนักเข้าก็ต้องเข้าคุกแล้วจึงรู้ว่าบ้านเมืองมีคือมีแปร กรรมแท้ๆ ประเภทของงานไม่มีโทษ งานที่เราทำนั้นแบ่งได้เป็น2ประการ คือ 1. งานที่ทำเพื่อประโยชน์ตนเอง 2. งานที่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ผู้ที่ทำงานไม่มีโทษก็หมายถึงผู้ที่ทำงานทั้งสองประการนี้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ตามองค์ประกอบทั้ง4ประการ ดังได้กล่าวมาแล้ว งานที่ทำเพื่อประโยชน์ตนเอง คือการทำมาหาเลี้ยงชีพต่างๆ เช่น ทำนาทำสวนค้าขายเป็นครูเป็นช่างไม้ช่างยนต์และอื่นๆ ซึ่งในเรื่องการประกอบอาชีพนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า อาชีพต้องห้ามต่อไปนี้พุทธศาสนิกชนไม่ควรทำ ได้แก่ 1. การค้าอาวุธ 2. การค้ามนุษย์ 3. การค้ายาพิษ 4. การค้ายาเสพติด 5. การค้าสัตว์เพื่อนำไปฆ่า ใครก็ตามที่ประกอบอาชีพ 5 ประการข้างต้นนี้ ได้ชื่อว่าทำงานมีโทษและก่อให้เกิดโทษแก่ตนเองมากมายสุดประมาณ แม้จะร่ำรวยเร็วก็ไม่คุ้มกับบาปกรรมที่ก่อไว้ งานที่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม คือการทำงานสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือคนข้างเคียง และช่วยเหลืองานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม เช่นสร้างสะพานทำถนน สร้างศาลาที่พักอาศัยข้างทาง และอื่นๆ ข้อเตือนใจนักทำงานเพื่อส่วนรวม ในการทำงานให้ทำเต็มที่ตามกำลังแต่อย่าทำจนล้นมือ และก่อนจะทำงานเพื่อส่วนรวมนั้น เราจะต้องฝึกฝนตัวเราเองให้ดีก่อน ฝึกแก้นิสัยที่ไม่ดีไม่ดีในตัวด้วยการประพฤติธรรมดังมงคลที่ 16 เพื่อป้องกันไม่ให้กระทบกระทั่งกับผู้อื่นเวลาทำงาน และเพื่อให้สามารถควบคุมการทำงาน ให้เป็นไปตามเป้าหมายว่าเพื่อสังคมจริงๆ ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง เพื่อความมีหน้ามีตาของเราเอง และให้รับรู้ว่าการทำงานเพื่อส่วนรวมนั้นแท้จริง ผู้ที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดก็คือตัวเราเอง คือได้ทั้งบุญกุศลและอุปนิสัยที่ดีติดตัวไปเบื้องหน้า และเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้แก่ตัวเองอีกด้วย ส่วนประโยชน์ที่ผู้อื่นจะได้รับถือเป็นเพียงผลพลอยได้เท่านั้น ถ้าคิดได้อย่างนี้จะทำให้ใจสบายมีกำลังใจในการทำงานและไม่คิดทวงบุญทวงคุณเอากับใคร นอกจากนั้นผู้ที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมจะต้องหัดรักษาศีลแปด รักษาอุโบสถศีลเพื่อเป็นการฝึกควบคุมอารมณ์ให้ดี เพราะการทำงานเพื่อส่วนรวมนั้นจะต้องคลุกคลีกับคนจำนวนมากมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งเกินเลยกันได้ง่ายทำให้เดือดร้อนในภายหลัง ทั้งที่ทำด้วยความหวังดี ตนเองก็มีกรรมติดตัวไป และก่อนที่จะทำงานเพื่อสังคมให้ปรับปรุงสภาพในครอบครัวของตนให้ดี ต้องมีเวลาให้ลูก ให้ครอบครัวให้พอ ครอบครัวจะได้มั่นคงเป็นสุข ส่งผลให้เราทำงานได้เต็มที่ โดยไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ตัวอย่างการทำงานไม่มีโทษ 1. การรักษาอุโบสถศีล 2. การทำงานช่วยเหลือกันในทางที่ชอบ 3. การสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเช่นวัดเจดีย์ และอื่นๆ 4. การปลูกต้นไม้เพื่อให้ร่มเงาแก่คนเดินทาง 5. การสร้างสะพานเพื่อให้คนสัญจรไปมาได้สะดวก 6. การสร้างประปาสร้างแหล่งน้ำเพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำสะดวก 7. การตั้งน้ำดื่มน้ำใช้ไว้เพื่อให้คนได้ใช้สะดวกสบาย 8. การให้ที่อยู่อาศัยแก่บุคคล 9. การตั้งอยู่ในบุญกุศล หรือตั้งอยู่ในบุญกิริยาวัตถุ10ประการ 10. การถึงพร้อมด้วยศีลและการเจริญสมาธิภาวนา และอื่นๆ อานิสงส์การทำงานไม่มีโทษ คนทำงานมีโทษนั้นได้กับเสียเป็นเงาตามตัว ยิ่งได้งานมากก็ทุกข์ใจมาก เข้าทำนอง อิ่มท้องแต่พร่องทางใจ ยิ่งรวยได้ทรัพย์มากเท่าไรโอกาสที่จะเสียคนก็มากเท่านั้น ยิ่งทำก็ยิ่งทุกข์คุณความดีในตัวลดลงทุกที ส่วนคนที่ทำงานไม่มีโทษนั้น จะก้าวหน้าไปสู่ความสุขแท้และความเจริญแท้ ถึงแม้จะไม่รวยทรัพย์แต่ก็รวยความดี คนทำงานไม่มีโทษนั้นจะหลับก็เป็นสุขจะตื่นก็เป็นสุขไม่อายใครไม่ต้องหวาดระแวงใคร เพราะงานที่ทำเป็นประโยชน์แก่โลกล้วนๆไม่มีโทษเข้าไปเจือปนเลย ชื่อว่าได้ทดแทนบุญคุณของโลกที่อาศัยเกิดมา เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้สันติสุขเป็นเครื่องตอบแทนไปชั่วกาลนาน ยศย่อมเจริญแก่ผู้มีความหมั่น มีสติมีการงานสะอาดใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำ สำรวมแล้วเป็นอยู่โดยธรรมไม่ประมาท ขอจบมงคลที่ 18 ทำงานไม่มีโทษไว้แต่เพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ